ครับ
โอ้มันต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับน้องๆ ที่นี่สุดยอดเลยใช่ไหมครับดูสิ พี่โตเพิ่งรู้นะครับว่าห้องเวิร์กช็อปทำกีตาร์ไม้มันเป็นแบบนี้นี่เอง เท่สุดๆไปเลยอะวันนี้พี่โตรับอาสามาหาคำตอบให้กับเหล่า Rangers ครับ ว่าไม้ที่พวกเขาเลือกสรรมานี้จะสามารถเอามาทำเป็นกีตาร์ได้หรือเปล่า เพราะได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยมีการทำกีตาร์จากไม้ไทยในประเทศเราด้วยตามมาเลย สวัสดีครับพี่จ๊อบ
โอ้สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรครับผม
สวัสดีครับ ผมอยากได้กีตาร์ครับ
โอเคครับได้ครับผม
ครับผมแต่ว่าผมมีไม้มาด้วยครับ
อ๋อมีไม้มาด้วยโอเค
อันนี้เป็นแบบไม้ธรรมดาที่หาได้ทั่วไปเลยครับ
ครับผมครับครับ
สามารถเอามาทำเป็นกีตาร์คลาสสิก handmade ได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้ก็เดี๋ยวมาเรียงเป็นชนิดกัน
จริงๆแล้วไอเดียการเลือกไม้เนี่ยครับเป็นของน้องๆเหล่า
ครับ
Rangers ครับ
อ๋อน้องๆเลือกมาเลย
ใช่เดี๋ยวให้น้องๆมาอธิบายการเลือกไม้ของพวกเขาดีกว่า
โอเคครับได้เลยครับผม
นี่ Rangers มายัง
พี่โต้
สวัสดีค่ะพี่โตสวัสดีค่ะพี่โจ๊ก
ฮึบมาเลยโอเค อ่ะมาอธิบายดีกว่า3ไม้ที่พวกเราเลือกมาเป็นไงบ้าง
ใช่คิดว่าไม้สนเนี่ยมันค่อนข้างหนาค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเอามาทำกีตาร์เนี่ยมันน่าจะแข็งแรงแล้วก็มีเสียงที่ทุ้มค่ะ
ไทยก็เลือกไม้สนเหมือนกันครับเพราะว่าไทยคิดว่ามันค่อนข้างจะแบบว่า ตัดแต่งได้ง่ายนะครับแล้วก็แบบว่ามีการแบบว่าเนื้อแน่นทำให้เสียงมันก้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันน่าจะเหมาะสมที่จะเอามาทำเป็นกีตาร์ครับ
ค่ะของหนูนะคะที่เลือกไม้อัดมาเนี่ยเพราะว่าไม้อัดเนี่ยมันเป็นไม้ที่ทนทานแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะที่สำคัญนะคะยังมีลวดลายที่สวยงามแล้วก็สามารถดัดโค้งงอได้โดยที่มันไม่หักด้วยค่ะหนูเลยคิดว่าถ้าเอามาทำกีตาร์เนี่ยน่าจะดัดแปลงได้ง่ายค่ะ
ของผมนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นไม้เต็งครับเพราะไม้เต็งเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับและเหนียวรองรับน้ำหนักในการกดได้ดีนะครับแถมยังหาซื้อได้ง่ายนอกจากทำกีตาร์ออกมาแล้วเนี่ยจะสวยแล้วก็แข็งแรงอีกด้วยครับ
โอเคเป็นไงครับไม้ที่น้องๆเลือกมาครับ
ถือว่าเลือกใช้ได้ทีเดียวเลยครับ
แล้วความรู้ที่เขาหามาว่าคุณสมบัติของไม้แต่ละอันนี้เป็นไงครับ
ไม่มีผิดเลยถูกหมดเลย
จริงเหรอครับ
ถูกต้องเลยครับผม
เยี่ยมเลย
อ่ะไม้สนนะครับผมไม้สนก็เป็นตระกูลสปรูซนะครับเป็นไม้ชนิดที่มีความโปร่งและเบานะครับผมให้เสียงได้ดีครับผมมีการแบบเป็นไม้ที่ส่งเสียงได้ดีนะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่สองไม้เต็งนะครับไม้เต็งเนี่ยเหมาะกับการนำไปทำไม้ข้างและไม้หลังได้นะครับผมก็เป็นไม้เนื้อแข็งที่สามารถสะท้อนเสียงได้ดีครับ ไม้อัดหรือที่เรียกว่าไม้ลามิเนตเนี่ย เหมาะแก่การทำไม้ข้างและไม้หลังนะครับมันทนทานต่อทั้งอากาศความชื้นความร้อนความเย็นทุกอย่างความแห้งทุกอย่างได้ดีมากนะครับลดการบิดตัวได้ดีครับเพราะว่าอย่างไม้ตัวเนี้ยไม้สนสปรูซเนี่ยเป็นไม้ที่ส่งเสียงได้ดีนะครับผมเวลาเรามาทำการใส่แล้วก็ปรับจูนแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนลำโพงที่ทำให้มันเกิดเสียงดังได้นะครับผม
อือฮึ โอ้ เราเริ่มรู้จักไม้แล้วงั้นต่อไปเรามาทำความรู้จักกับกีตาร์คลาสสิกกันให้มากขึ้นกันดีกว่าด้วยการมาประกอบกีตาร์กันเลย
ได้เลยครับ
อุ้ยจริงเหรอคะพี่โต๊ด
นี่ครับผมอยากรู้ว่าคือเราสามารถประกอบกีตาร์ภายใน1วันเสร็จเลยไหมครับ
โอเคภายใน1วันไม่สามารถทำเสร็จได้นะครับผมเพราะว่ามันมีขั้นตอนในการที่ติดกาวแต่ละชนิดเนี่ย มีขั้นตอนระยะเวลาของมันครับผมื
อ ม
ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทำกีตาร์ประกอบได้ภายใน1วันนะครับผมแต่ว่าเราจะมีอุปกรณ์ให้น้องๆได้ทดลองประกอบดูครับ
ครับ อ๋อได้เลยครับสุดยอดเดี๋ยวผมกับเรนเจอร์นะจะช่วยกันประกอบกันอย่างเต็มที่เลยครับ
ครับ โอเคครับ
กีตาร์ถือกำเนิดขึ้นมาจากเครื่องดนตรีที่เรียกว่าซิตาราของชาวโรมันนิยมเล่นในอาณาจักรสเปนโบราณประมาณคริสตศักราช 40 และถูกพัฒนาเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปหลายแบบจนกลายมาเป็นกีตาร์ที่นิยมเล่นไปทั่วโลกในยุคปัจจุบันส่วนในประเทศไทยของเราก็มีช่างทำกีตาร์ไม้มือฉมังพี่อดิศรลีลาชาติหรือพี่จ๊อบนักสร้างสรรค์กีตาร์ handmade ที่เริ่มต้นจากความรักในเสียงดนตรีอยากจะมีกีตาร์คลาสสิก handmade เป็นของตัวเองทำให้เริ่มสนใจในการทำกีตาร์เริ่มฝึกฝนเรียนรู้จนสามารถสร้างกีตาร์สุดพิเศษที่ได้รับการยอมรับจากนักดนตรีทั้งชาวไทยและต่างชาติว่าเป็นกีตาร์ที่ทั้งสวยงามและมีคุณภาพมีมูลค่าราคาสูงถึง1 ล้านบาทเลยทีเดียว
ผมคิดว่าเบอร์3กับเบอร์5ครับพี่โต๊ด อันนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นด้านหน้ากับด้านหลังของกีตาร์นะครับ
ใช่ครับคือแบบว่ามันดูเหมือนส่วนหน้ากับส่วนหลังเลยอะครับเพราะว่าส่วนหน้ามันก็ดูมีรูกลมๆ
อ๋อด้านนี้ใช่ไหมแกนโอเคได้เอาไว้ด้านใน
เออตรงนั้นนะพี่โต๊ดเบอร์1อะครับพี่โต๊ด ผมเหมือนเคยเห็นแบบตอนที่เขาจับคอร์ดกันเล่นไหมครับแบบอยู่ด้านข้างตรงคอกีตาร์ครับ
เป็นด้ามจับใช่ไหม ทีนี้มันมีช่องที่มันมีขนาดไม่เท่ากันแล้วก็ มันแบบฝั่งหนึ่งเล็กฝั่งหนึ่งกว้างน้องๆว่าไง
ไทยคิดว่ามันน่าจะเป็นด้านกว้างครับที่ติดอยู่กับตัวกีตาร์เพราะว่ามันดูเหมือนจะแบบเรียวเข้ามา
โอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวพี่โต๊ดคว่ำหน้าลงก่อนเบอร์สี่
ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่ค้ำด้านในไหมครับ
ความคิดเห็นแรกคิดว่ามันจะเอาไปดามอยู่ด้านในของกีตาร์ใช่ไหม
เอ้ยแต่ว่าของหนูหนูว่ามันน่าจะเป็นอันที่เอาไว้ประกอบกับเบอร์หนึ่งนะคะแบบว่าเป็นส่วนคอเหมือนกันนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยว เราเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าความจริงแล้วจะเป็นแบบไหนโอเคอันนี้ ใช่เปล่าเหลืออีก2ตัวเลข2กับเลข7เอาละ
อันนี้น่าจะเป็นแบบด้านข้างของกีตาร์ไหมไม่งั้นด้านข้างมันก็จะโปร่งโล่งไปเลยนะอันนี้น่าจะเป็นแบบที่รับน้ำหนักด้านข้างอ่ะ
หนูคิดว่าเบอร์7เนี่ยค่ะจะเป็นส่วนประกอบด้านในของกีตาร์ค่ะเราก็สามารถเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็เอาไปใส่ด้านในของกีตาร์ค่ะ
เดี๋ยวลองดูอันนี้ที่เป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งงั้นเดี๋ยวเราก็วางไว้ ทางด้านในแบบนี้ โอเค อาจจะต้องมีการตัดแต่งโอเคเหลืออีก1ชิ้นเบอร์2นี่เลยมันมี4ชิ้นเนาะ ขนาดที่แตกต่างกันไปเลยอะ คิดว่ามันอยู่ส่วนไหนของกีตาร์
ไทยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าไทยคิดว่ามันน่าจะเอาไว้แบบว่าตรึงสายกีตาร์ครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีที่ที่เอาไว้ตรึงสายกีตาร์เลยครับ
งั้นเราวางไว้แบบนี้ก่อนเราใช้2อันเสร็จแล้วครับพี่จ๊อบ
ครับผม
เชิญครับนี่น้องๆประกอบออกมาเป็นประมาณนี้ครับ
ครับผมครับ
เป็นไงครับ
80% แล้วครับผม
อ๋อ
ครับ
80% แสดงว่ามีจุดที่ผิด
มีจุดที่สลับกันอยู่
โอเคได้เราไล่เรียงเลยครับว่าอันไหนถูกไหนผิดครับ
ครับผม เอา โอเคครับตัวนี้เป็น saddle วางด้านนี้นะครับผมคือตัวยาวส่วนตัวสั้นจะอยู่ด้านติดกับ
อ๋อ
fingerboard ตรงด้านนี้นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ต่อไปนะครับก็ตัวนี้ที่บอกว่าอยู่ด้านในจริงๆแล้วอยู่ด้านข้างนะครับ เราจะดัดด้วยความร้อนนะครับก็คือกดลงไปตรงด้านนี้ครับผม
กว่าโอเคอันนี้สรุปก็คือเป็นด้านข้าง
ด้านข้างครับผม
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้เหรอครับ
ก่อนที่จะเป็น top แบบนี้ที่เป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยมันเป็น2ชิ้นมาก่อน
อ๋อเหรอฮะ
ครับแล้วก็นำมา book match นะครับผมให้มันเกิด balance เดี๋ยวลองฟังแบบนี้ นะครับ
จะออกทุ้มๆหน่อย
ซ้ายขวาต่อให้มันเป็นไม้ท่อนเดียวกันเนี่ย เสียงก็ไม่เท่ากัน นี่คือธรรมชาติครับธรรมชาติผมก็จะขัดก่อนปรับหน้าสัมผัสให้เรียบ ยิ่งเราขัดมากเท่าไหร่เสียงก็จะดังเบสก็จะมีมากขึ้นเพราะว่ามวลมันน้อยลง
โอ้มันต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ต่างกันเยอะนะครับชิ้นนี้เรียกว่า back bar นะครับเป็น bracing ของไม้ด้านหลังนะครับบางยี่ห้อก็จะมีแค่4ชิ้นแต่ตัวนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมทำในช่วงหน้าฝนผมจำเป็นจะต้องดามถึง5แต่มวลไม้จะลดให้มันเหลือแค่4ชิ้น
ครับ
โดยการ scallop เอาออก
อ๋อ คือภาพที่เห็นเป็น5ชิ้นก็จริงแต่ว่าแบบจากการคำนวณนู่นนั่นนี่มาแล้วคือ
ใช่ ใช่
ให้ผลเท่ากับ4ชิ้น
ใช่ครับให้มันมีความเบาเท่ากับ4ชิ้นแต่ว่าความแข็งแรงมากขึ้น
ครับ อ๋อโอ้เจ๋งเลย
ไม้ตัวนี้นะครับเป็นไม้ด้านหลัง ช่วยในเรื่องการสะท้อนเสียงทั้งหมดนะครับผมเป็นจุดสะท้อนเสียงของไม้
ครับ ครับผม
top ด้านหน้า นะครับ
อ๋อคือมันมีผลต่อเรื่องเสียงด้วยเหรอฮะ
มีผลครับผมมีผลเลยครับผม
ใส่ไม้
ใช่ เนี่ยมันก็เรียบแล้วเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
อันนี้เสียงหวานเสียงหวานแสดงว่าไม่ย้อนเสี้ยนและผิวเรียบ
อ๋อ อันนี้ก็น่าจะพอได้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคฮะ ทีนี้เหมือนเมื่อกี้มีน้องสงสัยไอ้เรื่องด้านข้างอะครับ
อ่า เดี๋ยวผมทำ
ทำให้ดูเลยได้ไหมครับโอเคครับ
ให้ดูเลยครับผม
อันนี้ก็เอาไม้ไปชุบน้ำ
ให้มันมีความร้อนแล้วไม่แห้งเกินไป
อ๋อโอเคครับ
ครับ
แผ่นนี้คือร้อนใช่ไหมฮะ
ใช่ร้อนมากตัวนี้เป็นฮีตเตอร์ครับ
อ๋ออันนี้โหโค้งมากขึ้นแล้วแป๊บเดียวเองฮะ
มาแล้วเริ่มมาแล้วใช่ครับ
แล้วก็ล็อกไว้เลยใช่ไหมฮะ
ล็อกเลย
โอ้
ไปเรื่อยๆครับดึงเลยครับ ดันไปเรื่อยๆเลย
นี้
เสร็จปั๊บเราก็ปิดฮีตเตอร์เลยครับเพราะว่าความร้อนเขายังอยู่ทีนี้เราบ่มเขาไว้ครับ
ครับนานเท่าไหร่ครับ
ประมาณสัก5 นาที 10 นาทีเดี๋ยวพอความร้อนเขาคลายเนี่ยพอเราเปิดออกมาเนี่ยเขาจะอยู่แบบเป็นทรงนั้นเลย
น้องดูสิเป็นทรงตามบล็อกเลยอ่ะใครจะไปคิด อันนี้คือขึงเสร็จ
ทั้งหมด6 สาย ครับ
ครับ
ก็สาย6 5 4 3 2 1
ฮะจากหนาสุดไปบางสุดถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมครับ
อันนี้สำหรับคนถนัดขวา
ถนัดขวาถ้าเป็นคนถนัดซ้ายก็
สลับกัน
สลับกันครับผม
ซึ่งตัวนี้เรียกว่าอะไรนะครับแผ่น
ตัวนี้เรียกบริดจ์นะครับบริดจ์ก็คือสะพานสาย
บริดจ์ อ๋อซึ่งมันมีผลต่อเสียงด้วยไหมครับ
มีผลต่อทั้งเสียงและความแข็งแรงด้วยครับผมเขาต้องรับแรงดึงของสาย
ความแข็งแรงของ อ๋อ
ครับผม
ขอฟังหนึ่งบทเพลงได้ไหมครับ
ได้เลยครับจัดไป
โว้ ใสมากครับโอ้อันนี้เราก็จะได้เป็นกีตาร์คลาสสิก handmade มาแล้วหนึ่งตัว
ครับผม
ต่อไปจะเป็นภารกิจของน้องๆ Rangers ครับ
โอเค
พี่จ๊อบจะให้น้องๆ Rangers ทำอะไรดีครับ
ให้น้องๆทำเครื่องดนตรีที่อยากจะทำแล้วก็ชอบแล้วก็ถนัดนะครับผม
ได้เลยครับเป็นยังไงไหวเปล่าพวกเรา
ได้อยู่แล้วครับ
ได้ค่ะพี่โต๊ด
เดี๋ยว จะลองไปทำดูเลยครับ
ไหวแน่นอนค่ะ
เมื่อประกอบกีตาร์ไม้ ขึงสายกีตาร์แล้วดีดดูก็จะเกิดเสียงพิเศษที่ไพเราะ และถ้าสังเกตดูให้ดี เราจะเห็นว่าเมื่อดีดสายกีตาร์จะเกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดเสียง ใช่แล้ว มันคือหลักการสั่นสะเทือนจนเกิดเป็นคลื่นเสียง สะท้อนไปมาในตัวกีตาร์ไม้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าการดีดกีตาร์จะทำให้เกิดเสียงที่เพราะก้องดังได้ทุกครั้ง บางทีก็มีเสียงแบบนี้ เสียงบอด ลองมาดูตัวเลือกนี้ คิดว่าเวลาดีดกีตาร์ทำให้เกิดเสียงดังก้องขึ้นมาได้ ลักษณะของคลื่นเสียงจะเป็นอย่างไร แบบที่ 1 2 หรือแบบที่ 3 ตอบถูกหรือเปล่า ถ้ายังมาดูการทดลองนี้กันต่อ มัดสายกีตาร์เข้ากับเสา ติดเชื่อมไว้กับลำโพงที่เป็นตัวสร้างแรงทำให้เกิดการสั่นสะเทือน เปิดเสียงให้เส้นกีตาร์สั่น แล้วลองสังเกตดู ใช่แล้ว การสั่นแบบที่2ที่ช่วงคลื่นบรรจบกัน คือคำตอบที่ถูกต้อง เพราะการสั่นสะเทือนไม่ว่าระดับไหน ถ้าช่วงคลื่นเสียงบรรจบกันได้พอดีก็จะทำให้เกิดเสียงดังก้องออกมาได้ ตัวกีตาร์ไม้นั้นเปรียบเสมือนลำโพงขยายเสียง และส่วนที่ทำให้เกิดเสียงคือสายกีตาร์ทั้งหมด 6 สาย มีขนาดไล่ระดับกัน ขนาดของสายกีตาร์และการขึงสายตั้งเสียงทำให้เกิดระดับเสียงที่กลายเป็นเพลงที่ไพเราะได้ แต่นอกจากนี้การดีดกีตาร์ให้สายสั่นสะเทือน จนเกิดช่วงคลื่นเสียงที่สะท้อนมาบรรจบกันพอดี ก็เป็นอีกสิ่งสำคัญ ถ้าสายกีตาร์หย่อนหรือตึงเกินไป หรือคนดีดไม่ชำนาญ ก็จะทำให้การสั่นสะเทือนไม่ครบรอบ ช่วงคลื่นเสียงสะท้อนไม่บรรจบกัน ก็จะเกิดเป็นเสียงกีตาร์ทึบ ไม่ก้องกังวาน หรือที่เรียกว่าเสียงบอดได้นั่นเอง
เสร็จแล้วครับพี่โต๊ด
อันนี้เครื่องดนตรีของผมครับ
นี่
เป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ครับ
อ๋อ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
น่าจะพร้อมแล้ว โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูไอเดียสร้างสรรค์ของ Rangers ดีกว่า
ไป
ของไทยนะครับทำเป็นระนาดกระดาษแบบง่ายๆนะครับ เป็นแบบนี้เลย แบบนี้นะครับ ไทยก็จะเอากระดาษสีเนี่ยครับ มาม้วนเลยนะครับ ให้มันเป็นแบบว่าหลอดประมาณแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย แบบนี้ แล้วไทยก็จะทำให้มันมีขนาดต่างกันนะครับ มาลองตีกันเลยดีกว่าครับ คือเสียงอันข้างบนเนี่ยครับ มันจะค่อนข้างทุ้มเลยนะครับ แล้วก็เสียงอันข้างล่างจะค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ของเป็นไทยน่าสนใจอยู่ คนต่อไป
ส่วนของผมนะครับ ผมก็จะทำเป็นนี่เลยครับ นี่ค่ะห้องขนาดจิ๋วครับ สามารถแบบพกพาไปไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันบางและเล็กมากครับ วิธีการทำนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะเอาไม้อัดแบบหนานะครับ แบบนี้นะครับ มาทำให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมครับ แล้วเจาะรู เราก็จะเอานี่เลยครับลวด snare นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะติดเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็เอาไม้อัดแผ่นบางอีกแผ่นนึงนะครับ มาปิดด้านบนอีกทีหนึ่งครับ ต่อไปเราจะมาฟังเสียงกันเลยนะครับ 1 2 3
โอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะ
ไม่ธรรมดาครับผม
โอเคคนต่อไปครับ
พอดีว่าที่บ้านซาอินนะคะ มีกล่องทิชชู่ไม้พอดีค่ะแล้วตรงกลางเนี่ยมันก็เหมือนของกีตาร์เลยนะคะซาอินก็เลยเอามาทำค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นสายของกีตาร์นั่นเองค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะเอาไม้ไอติมเนี่ยมาซ้อนติดกันนะคะ แล้วก็เอามาติดบนกล่องทิชชู่ไม้เลยค่ะ แล้วเราก็เอาสายกีตาร์ขึงได้เลยค่ะ แล้วก็เอาน็อตเนี่ย ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมานะคะ เรามาฟังเสียงกันดีกว่าค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง
เหมือนไปทางญี่ปุ่นแล้ว
เหมือนแบบ ฟิวเจอร์เหมือนฮาฟ
ครับ
ค่ะส่วนของหนูนะคะทำเป็นกลองค่ะทุกคนโดยหนูเนี่ยทำเป็น3แบบเลยค่ะมีทั้งแบบใช้จากกล่องไม้กระป๋องพลาสติกแล้วก็เป็นกระป๋องจากขนมค่ะโดยที่เราจะใช้แค่ลูกโป่งกับตัวกระป๋องเท่านั้นนะคะงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันเลยค่ะ มาอันต่อมา อันสุดท้ายค่ะ นี่เสียงมันก็จะต่างกันอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ
โอ้โอเคโอ้แต่ละคนก็มีเครื่องดนตรีของตัวเองที่แตกต่างกันและเสียงก็คือไม่เหมือนกันเลย
ครับ create อ่า
เจ๋งมากๆอย่างของน้องเป็นไทยผลงานเป็นไงครับ
ครับผมก็ถ้าน้องปรับเปลี่ยนใช้วัสดุที่เป็น อย่างท่อน้ำนะครับผมจะเอาไปใช้จริงได้ด้วย นะครับผม
แล้วก็เหมือนมีความแข็งแรงมากด้วย
แข็งแรงมากด้วยครับผมครับ
คนต่อไปน้องวินครับที่ทำคาฮองฮะ
โอเค น้องวินครับผมน้องวินทำคาฮอนเนี่ยถ้าอยากให้ผมแนะนำปรับนิดนึงคือขนาดครับผม
อ๋อ
นะครับอยากจะให้ขยาย body นิดนึงแต่ว่าในหลักการที่น้องสร้างเนี่ยถูกต้องแล้วครับผมส่วนน้องซาอินเนี่ย วิธีการเลือกวัสดุเนี่ยผม ขอชื่นชมนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่
น้องใช้กล่องทิชชู่ที่ทำมาจาก ไม้ไผ่นะครับผมก็คือมีความเป็นอะคูสติกของธรรมชาติอยู่แล้วด้วยครับผมครับคนสุดท้ายนี่ก็
ไม้อืม อื ม กาแฟ
แบบเป็นการ create ที่ง่ายมากครับผมแล้วทำให้มีความแตกต่างของเสียงเป็นการหยิบใช้หรือว่าเป็นการรีไซเคิลได้ด้วยนะครับผมตรงนี้ดีมากทำให้เกิด
อืม อืม ครับผม
balance เสียงแตกต่างกันไปครับผม
เจ๋งเลยถือว่าโดยรวมผลงานของน้องๆในวันนี้เป็นไงฮะก็ได้
ครับ เยี่ยมเลยก็อยากจะให้แบบว่ามีนักพัฒนาเกิดขึ้นมากๆครับ
ใช่ไหมฮะ เจ๋งมากๆเลย
อ้าวพี่โต๊ดพี่โต๊ดไม่เล่นเองเหรอ
พี่โต๊ด
กำลังฟินเลยอ่ะ
พี่จอเป็นคนเล่นเหรอครับเนี่ย
พี่โต๊ดจะเล่นได้ยังไงพี่โต๊ดเพิ่งฝึกเองดูสิเล่นไม่ได้เลยเห็นไหมดียังไงก็ดีไม่เป็นเดี๋ยวไปโชว์แน่นอน และนี่คือปฏิบัติการสนุกที่พี่โต๊ดอาสาพาน้องๆมาตะลุยค้นหาเรื่องราวที่น่าทึ่งและชวนมาให้ผนึกกำลังคิดพิชิตภารกิจที่ท้าทายไปด้วยกันคราวหน้าพี่โต๊ดจะพาไปที่ไหนนะครับอย่าพลาดถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิดบ๊ายบาย
เย้ไว้เจอกันครับ
มาคิดกันต่อกับคำถามนี้ ระหว่างดีดกีตาร์ใต้น้ำกับดีดกีตาร์ในอวกาศที่ไหนเล่นแล้วเสียงดังกว่ากัน ส่งคำตอบมาที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers ผู้ที่ตอบถูก 3 คำตอบแรกจะได้รับของที่ระลึกเป็นแมสผ้าและสายคล้องจากทางรายการไปใส่กันให้เท่สุดๆไปเลยและอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Ranger Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBS Kids ด้วยนะมีเรื่องเจ๋งๆรออยู่ทุกวันเลย